สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพัดจะมาบอกวิธีเติมเงินนะคะ ในระบบพี่ยักษ์ของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆกดเข้าไปที่พี่ยักษ์นะคะ ตรงนี้นะ กดเข้าไปที่พี่ยักษ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพัดกดก่อน อ่าพอกดเข้าไปที่พี่ยักษ์ใช่ไหมคะ รอแป๊บหนึ่งพอกดเข้าระบบพี่ยักษ์เนี่ยให้กดไปที่ภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆมันจะได้แปลภาษาที่ถูกต้องนะคะไม่อย่างนั้นเป็นภาษาไทยมันจะแปลมั่วๆให้ถ้าสำหรับคนที่ต้องการเติมเงินนะคะให้กดคุณก่อนอื่นนะคะคุณเลื่อนดูก่อนว่า คุณเลื่อนดูก่อนว่าวันวันหมด วันที่ต้องเติมเงินของคุณนะคือวันที่เท่าไหร่นะคะก็คือดูจากตรงนี้นะคะตรงนี้นะของพัดวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปที่เติมเงินนะคะ ไปที่เติมเงินตรงนี้นะคะกดที่เติมเงินนะพอกดที่เติมเงินเสร็จ นะพอพัดกดที่เติมเงินมันก็จะขึ้นเบอร์โทรเห็นไหมคะขึ้นเบอร์โทรตรงนี้ ขึ้นเบอร์โทรตรงนี้นะ เราก็ เราก็กดที่เบอร์โทรค่ะ พอกดที่เบอร์โทรเสร็จเนี่ย มันจะมีเติมเงิน นะเลื่อนขึ้นดูนะคะถ้าเติมเงินก็คือตามแพ็กเกจตรงนี้เลยค่ะการเติมเงินนะคะก็มี หนึ่งพัน ห้าร้อย สามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็ห้าสิบบาทนะคะถ้าสำหรับ dealer ที่เป็น dealer ใหม่เป็น basic เนาะคุณต้องการเติมแค่ห้าสิบบาทคุณก็แตะไปที่ห้าสิบตรงนี้นะคะ อ่าเห็นไหม แตะไปที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับคนที่จะเติมห้าสิบบาทก็แตะอันนี้นะคะห้าสิบบาทนะ เพราะว่า basic เติมห้าสิบแต่ถ้าไม่ต้องการเติม ห้าสิบต้องการใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะคะก็ให้ไปเลือกที่นะเดี๋ยวพัดเลื่อนก่อน ให้ไปเลือกที่ อันนี้ นะคะสมัครแพ็กเกจตรงนี้นะคะให้เลือกตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวพัดกดให้ดูเนาะ นี่ถ้าสมัครแพ็กเกจใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาที่อันแรกเลยก็คือสี่สี่เก้าเก้าอันนี้คือรายปีนะ ตั้งแต่ basic ยัน Elite เลยนะคะรายปีตัวนี้นะคะถ้าเราไม่เอาเนาะเราเป็น basic อยู่เราต้องการใช้เน็ตแต่เราต้องการเติมแพ็กเกจ สองเก้าเก้าก็คือแพ็กเกจ Star เราก็เลื่อนมานะคะเพื่อนๆเลื่อนแบบนี้นะเลื่อนไปทางซ้ายอย่างนี้นะคะเลื่อนไปทางซ้ายอย่างนี้นะคะ เลื่อนไปจนถึงสองเก้าเก้าใช่ไหมพอถึงสองเก้าเก้าปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็กด กดตรงนี้เลยค่ะ กดตรงที่ซื้อเลยนี่นะคะ กดตรงซื้อเลยนะ เดี๋ยวพัดจะกดให้ดูนะคะ กดซื้อเลย มันก็จะขึ้นไปที่ คิว อาร์ ไทย คิว อาร์ Payment หรือพี่ยักษ์นะคะ ถ้าใครที่มีคอมมิชชั่นอยู่ในระบบก็คือกดที่พี่ยักษ์ ถ้าใครไม่มี ไม่มีคอมมิชชั่นในระบบก็กดที่ไทย คิว อาร์ นะคะเพื่อนๆ พอกดที่ไทย คิว อาร์ ปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้น คิว อาร์ code ให้เรานะคะ เดี๋ยวพัดกดให้ดูนะคะ แล้วเราก็นี่นะคะ สองเก้าเก้า ไม่รวม แวต มันก็จะเป็น พอรวม แวต แล้วมันก็จะเป็น สามร้อยสิบเก้า บาท เก้าสิบสาม สตางค์นะคะ เราก็กดชำระเงินแล้วเอา คิว อาร์ code ตรงนั้นเนี่ย ไปชำระเงินที่ แอปธนาคารอีกทีหนึ่งนะคะ เอาไปสแกนที่แอปธนาคาร ก็คือพอกดชำระเงินปุ๊บ คิว อาร์ code มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพัดกดให้ดู พอ คิว อาร์ code ขึ้นปุ๊บ คุณก็แค่บันทึก คิว อาร์ code แล้วก็ บันทึกหรือหรือแคปหน้าจอก็ได้นะคะ แล้วก็ไปที่แอปธนาคาร แล้วก็ไปสแกนจ่ายที่แอปธนาคาร แค่นั้นเองก็เป็นอันเสร็จ แต่นี่พัดไม่ได้ไม่ได้เติมนะ พัดออกก่อนนะคะ แค่นี้ละค่ะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ นะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ